ระดับประเทศมากันเต็มครับช่วงนั้นครับตอนนี้การนานาปาปาใหญ่ใหญ่พอต้าแม่ต้าวัดหน้ามาทางนี้เรียบร้อยแล้วการข้อเชิญน้องนิรันดร์ดำเนินการต่อครับเชิญ
กิจกรรมต่างๆมากมายในวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเรารวมถึงการแสดงออกของลูกๆหลานๆชุมชน ตลอดจนเราจะได้รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ในวันนี้ ในช่วงนี้กราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มารวยเมฆานวกุล เป็นประธานในวันนี้นะครับ เพื่อทำพิธีเปิดต่อไป แล้วขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์ธรรมชาติ ผู้อำนวยการอาสมวัฒนธรรมเป็นผู้กล่าวรายงานขอ
เรียนรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนา ศิลปะและ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ มารวยเมฆานวกุล ประธานพิธีเปิดงานวลัยลักษณ์สงกรานต์สืบสานประเพณี ประจำปีพุทธศักราช 2557 กระผมขอขอบคุณอย่างยิ่ง ที่รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาศิลปะและวัฒนธรรม ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานวลัยลักษณ์สงกรานต์สืบสานประเพณีปีพุทธศักราชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พร้อมด้วยชุมชนรายรอบของเรา ได้จัดประเพณีนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและสังสรรค์ และมีการสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ผู้ที่มาร่วมประเพณีสงกรานต์สืบสานประเพณี แสดงถึงความมีส่วนร่วมในเทศกาลปีใหม่ ของชุมชนของเรา สร้างความสามัคคีกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในชุมชนตลอดจนเป็นการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตำบลไทยบุรีได้ร่วมกันจัดประเพณีสงกรานต์ขึ้นครั้งนี้และที่ผ่านมาหลายปีแล้วด้วยจุดประสงค์ดังกล่าว ปีนี้ชุมชนเรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนใหม่แห่งนี้ บัดนี้ได้ครับ
ท่านผู้สูงอายุ ผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชน บุคลากรท่านรองผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มากล่าวเปิดงานประเพณี วลัยลักษณ์สงกรานต์สืบสานประเพณีประจำปี 2557 เนื่องในประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ วันสงกรานต์ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานทิตา ต่อผู้มีพระคุณที่ตนเคารพนับถือ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เรียนนันดีระหว่างชุมชนรายรอบมหาวิทยาลัย และบุคลากรของมหาลัยและผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน จึงได้ร่วมกันจัดงานประเพณีสงกรานต์ขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยถือเอา ประเพณีสงกรานต์เป็นวิถีชีวิต และในแต่ละปีแล้วก็ได้นำเอาศิลปวัฒนธรรมด้านการแสดง การออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน การให้บริการตรวจสุขภาพแก่พี่น้องเป็นการเบื้องต้น รวมไปถึงวัฒนธรรมทางด้านอาหารการกินกำสู่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และเป็นที่ฝันให้ท่านมีผู้เป็นผู้ที่มีอายุยืนนาน สุขสันต์หรรษาตลอดปีใหม่ไทย ปีพุทธศักราช 2557 ทุกท่านเทิน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานวลัยลักษณ์สงกรานต์สืบสานประเพณี ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ บัดนี้ครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารวยเมฆานวกุลรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนา นักศึกษาศิลปะและวัฒนธรรม รองศาสตราจารย์ดรสืบพงษ์ธรรมชาติผู้อำนวยการอาสมวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นประเพณีครับของทุกปีเวลาเรามีงานรื่นเริงงานที่เป็นมงคลนะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในการที่จะให้พรนะครับยังไงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารวยก็ได้จัดกิจกรรมทางด้านสุขภาพนะครับทั้งอวยพรให้ท่านทุกท่านได้มีความสุขนะครับตลอดปี ตลอด เรียกว่าปีใหม่ไทยนะครับยังไงก็ตามครับในช่วงต่อไปนี้ ทุกครั้งที่มีเวลามีงานรื่นเริงนะครับเราก็จะมี เรียกว่ารำกลองยาวกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากเยาวชนชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนานะครับในการที่จะมาแสดงนะครับรำกลองยาวนะครับขอ
กลองยาวมันร้องมาไทยเสียงดังไกลเรียกร้องกลองดัง ยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนใจพี่คำครวญหา ยิ่งฉาบกลับกลองเหมือนใจพี่ร้องเพลงครวญอยากจะพบไม่น่านวลลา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 อยากจะพบไม่น่านวลมาสุขส พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านเรา คือคลื่นเกลียวกราวลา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 จากคลื่นเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวเขาแห่มา ลูกทุ่งบ้านแต่น้องไปอยู่ในนาอย่าแอบเลยเธออยากให้พี่เธอหนุ่มเยาว์มาเถอะนะแม่หน้าขาวลาลาลา ลาลา
ฮัลโหล
พวงมาลัย
อยากเชิญพี่น้องทุกคนนะครับ
สงกรานต์การ
เรารวมสนุกสนานกัน
กันเข้าไป
นะอย่าให้เขาเงียบเหงานะครับเชิญเลยเชิญเลย
ที่วิ่งไล่น้องก็ ก้มนาง ที่เขากอดเที่ยววันสงกรานต์ยังไง อย่างเขาเดือนนี้แล้วน้องก็หนีพี่ไป
น้องใหม่โค้งมาหน่อยน้องโค้งมาหน่อยเร็ว
หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ถึงเบาวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกัน
นี่ ท่านประธานกับท่าน บุญเลิศนั่งอยู่เร็ว เร็วครับเร็ว
ใจเอ้ยใจมันเป็นอย่างไรถึงเสียวแปรบ เหมือนฟ้าแลบแวบแวบ
ตั้งโค้งมาเลย
ลับตาของพี่หรือว่าน้องมีใจอื่นตัว
โอ้
ตัวพี่นี่ไม่ห่วงแต่ผู้หญิงแล้วก็มีเยอะแต่มาแย่งของผมคนเดียวผมรักผมก็ห่วงใครควงผมต้องคิด ใจเอ้ยใจ มันเป็นอย่างไรถึงเสียวแปรบ เหมือนฟ้าแลบแวบแวบอยู่ในตัว ไม่ได้คิดมีใครเข้าเกี่ยวใจน้องมันสำคัญดูหรือจะหันละแค่เสียวเสียวคิดไปใจพี่เสียว
โอกาสนี้ครับได้ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วย ทุกคนเลยครับทุกคนเลยทุกคนเลย อ๋อสมองไม่ทำงานแล้วนี่ถ้ายืมเบียร์ก็ลืมเม็ดรับรองได้ แต่ถ้าเพื่อนยืมมัน
ไม่อาย
เราไม่ให้นึกว่าจำได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ73 ปี ดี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  โอ้ไปแต่งปลา โอ้เล่นปลาโอ้ผมไม่เล่นที่ว่ายับยงยับยงใช่ไหม โอ้700-800 นิ้ว ผมท่ามิดนึงนึกปันปลือเดี๋ยวที่จะขึ้นมาถึงเต็นเลย
รู้หมดแล้วนี่
โอ้มันขึ้นถึงโอ้ชอบ
อ๋อไป
ดู อันหน้าไปตานูบัตรที่ก้นเปลืออันเลยที่เต้นไม่เล่นหน้าก้อยเดี๋ยว ตอนนี้อยู่ที่ไหนกับนี่อยู่ที่ไหน
จอดที่
อยู่ซอย10ซอย10ค่าเล็กมีค่ามั่งแล้วเวลาซ้อนหลบซ้อนล้านเลย ซอย10ถึงตอนนี้มันปรือมั่งอยู่ในชุมชน
ไปดิ
เนี่ยคนตายจะตามคำตอบคำไม่ปรือ นะนี่โกรธใครไม่ที่เล้งมันนี่ไม่นะ อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ก็ไม่ต้อง
60ถึงโหลดทึกมันปรือเดียวแต่ว่าโปกดดกล่องยาวขึ้นถึงเต็นเลย
จอบ
ชอบนี่นะ นี่แสดงว่าถ้าเกิดหนังรถร่องเที่ยวบอกกล่องยาวลงนี่ลงลำตรงนั้นเลยเหรอ
ทำไหม
ไม่ถึงว่ารถร่องเที่ยวบานเลยก่อยล็อกก่อน
ไม่จ่ายเขากลับก็จะมาลุงไหม
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากนี่คนแหลกเต้นยากมากนะ แต่ว่าลูกโกก็ไม่วิวสักนิดเดียวเดี๋ยว ถึงโม่เราบอก
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย เลยไปไกล อย่าเที่ยวจนพลาน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล
คนไหนแต่ลำพาลุดเดียว ลำ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวใต้ลง ก็เดี๋ยวเหนือเพลงว่าไอ้ล็อบบานกันนะอย่าเดี๋ยวชมไม้ชมนกอยู่อะ
อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ระนังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาต
จะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจาจะปุจานิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเตสวะโสจะปุเปจะกตปุญญตังอัตตสัมมาปณิติจะเม มา ปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุปาติตาจะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารพร้อมเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ และณโอกาสบัดนี้เดี๋ยวเราจะนำไปวางไว้ที่โต๊ะนะครับที่ พระสงฆ์ฉันภัตตาหาร ซึ่งอยู่ใต้บริเวณ ใต้ต้นปาล์ม ครับทุก คนครับ
นังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สันนาราโทยะถามณิโชติวาจันตุ
โค วินาศตุมาเตภายุโกภวังอภิวันตนาเต ลิสเนจังวันตาปจายโนจันตารโอ ธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง พระพุทธ
ผู้ อำนวยการโรงเรียนชุมชนสาธิตใหม่คณะครูอาจารย์นะครับแล้วก็นัก ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ นะครับเยาวชนชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์นะครับ
นี่แกว่าตุนญี่ปุ่นนะแก แกว่าตุนญี่ปุ่นนะ
อวยพรผู้รักผู้อยากมือชิง มาบนเวทีครับก็เชิญลูกหูมือชิงข้อไม้ครับน้องๆไฟช่วยดูแลไมโครโฟนสัก3 4 3ตัวและ3ตัวครับก็เสียงปรบมือให้เพลงบอกขอนี้ครับผู้ใหญ่ รวมถึงบรรยากาศมีกัน แต่ความเป็นมาของเพลงบอกนั้นรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการ เล่น ในช่วงสงกรานต์แล้วครับนะที่เรารู้กันแอคทีฟร้องนี่ครับเอวาเอเทือนไปแม้แต่งูบานแล้วครับอันนี้คือเรื่องราวของศิลปะการละเล่นของเราครับในช่วงนี้ครับข้อเชิญคณะเพลงบอกนะครับได้ตามข้อพรครับนาผู้แยกกันในข้อพรให้กับเราทุกปีแล้วครับปีนี้ท่านผอ.โรงเรียนนะครับท่านนายกอบต.นะครับแล้วก็โดยการประสานงานของทุกฝ่ายนะครับเพลงบอกนะครับเริ่มรายการทอเพลงบอกอวยพรผู้ใหญ่และสงกรานต์ก็เชิญ
ประเพณีของวันสงกรานต์นะครับ ถึงเป็นงานที่พวกเราจะทอดทิ้งกันได้ทำนะครับ วันนี้ก็เราก็ได้ฟังเรื่องการอันด็อกเตอร์ จะเป็นอาจารย์ซึ่งคงในการเป็นผู้หน่วยบ้านหรือฐานที่หลายฐานนะครับเป็นผู้ทำหน้าที่ของการสืบสานประเพณีสงกรานต์นะครับนะหรือราเด็กเยาวชนของเรียนอยู่ไหม ของวันเด็กรักและตอนนี้ก็เป็นศิลปินประพีรดน้ำดำหัวผู้เฒ่ามีแก่คือวันเป็นกตัญญูที่สำคัญของเราจะทอดทิ้งกันไม่ได้นะเอาละครับตอนนี้ก็ฐานได้รับฟังเพลงบอก ศิลปินประจำผืนบ้านของเรานะครับคือผมเพลงบอก ลุงนั่งจวนเพลงบอกจวนนะครับได้ไป โอ้ จารึกร
ชโน
นี่จารึกรถพจมานนังวิจา
ชโน
ตีตั้งมาโนนึก โอแม่ แล้วตั้ง แล้วไหว้พระรัตนและตนา ไตร แล้วต้องบูชา
ไว้พระรัตนตรัย
อันเป็นมิ่งหอ ดวงประทีป
ใช่เลย
ที่ของลาเล่ามนุษย์ชาติเคย
ได้ปืนได้ ใช่
ว่าเล่ามานุษย์ชาติละที่เกิดมา
ได้ปืนได้ ใช่
แล้วโยไว้บิตุ
เอวะเอ โจลานีนา
ต้องไว้บิตุรนพระชลานีนา
ว่าถอย
โอ และประกาศ
ใจแล้ว
ตั้งกายใจจะตกมาที่ท่านใด ไม่ปลักลืมเปล่าเพลง อาจารย์ นี่อาจารย์ทุกวันเวลา ใจแม่เพื่ออาจารย์เราเคยเตือนอาจารย์เคยเตือน ช่วย แล้วว่า เคยทำขึ้นให้แจ่มแจ้ง ลืมไม่